นั่นโดน่าที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ใช่ไหมนะ ว้าว ฉันเจอตัวโดน่าตัวจริงละ หยุด บังเอิญอะไรขนาดนี้นะ เธอก็มาออดิชั่นเหมือนกันเหรอ ใช่ มีอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าหรอก ฉันแค่รอในห้องรับรองจนเบื่อ ก็เลยออกมาเดินเล่น ว่าแต่เด็กคนนี้ใช่ลูกเธอไหม อย่ามายุ่งกับผม พี่ฮะ ผมอยากไปห้องน้ำ ขอโทษด้วยค่ะ ต้องขอตัวก่อนนะคะ ป้าไปห้องน้ำกัน เฮนรี่ หืม เจ้าเล่ห์นักนะ แมนดี้ เอ๋ คุณรู้จักชื่อฉันได้ยังไงคะ เด็กคนนี้น่ะ เป็นใครกันเหรอ แล้วเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยเหรอคะ เธอเป็นพวกค้ามนุษย์ใช่ไหม ไร้สาระน่ะ คุณกำลังจะป้ายสีฉันนะ ป้ายสีงั้นเหรอ งั้นก็บอกฉันมาสิ เด็กคนนี้ชื่ออะไร เกิดเมื่อไหร่ โอ้ งานเข้าแล้ว ฉันยังไม่รู้จักชื่อเขาเลย และเพิ่งได้เจอกับพ่อของเขาแค่แป๊บเดียวเอง หืม เธอขโมยเด็กคนนี้มาจริงๆด้วย เฮนรี่ ไปกันเถอะ จะไปแล้วเหรอ รปภ. รปภ. รปภ.คะ มาจับพวกค้ามนุษย์ด้วยค่ะ จับตัว ฉันไม่ใช่พวกค้ามนุษย์นะ มันเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะ เฮนรี่ พี่สาว พี่สาวฮะ เฮนรี่ อย่าขยับ นี่ ปล่อยพี่สาวเดี๋ยวนี้นะ เอาละหนู ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ คนไม่ดีถูกจับไปแล้วล่ะ ปล่อยพี่เขาไปนะ พี่เขาไม่ได้เป็นคนไม่ดี เธอเป็นพวกค้ามนุษย์นะ เธอเป็นคนไม่ดี เด็กน้อย เดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับบ้านเองนะ คุณนั่นแหละที่เป็นคนไม่ดี ผมจะอยู่กับพี่สาวผม นี่พวกคุณมาจับฉันทำไมเนี่ย อย่าไปเชื่อผู้หญิงคนนั้นพูดนะ แมนดี้ หยุดแก้ตัวเถอะนะ เธอไปลักพาตัวเด็กมา รู้ตัวหรือเปล่า เจอรี่ เรียกตำรวจเลย ได้ รับทราบครับ บอกฉันมาเถอะ ทำไมเธอถึงลักพาตัวเด็กมา ฉันไม่ได้ลักพาตัวเขา พ่อเขาขอให้ฉันดูแลลูกเขาต่างหาก แหม แต่งเรื่องเก่งนะ ฉันพูดความจริง ฉันเตือนเธอแล้วนะ ปล่อยฉันกับแฮร์รี่ไป ไม่งั้นจะ จะอะไร ฉันไม่เคยเห็นพวกค้ามนุษย์ไร้เหตุผลได้ขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย โดน่า ตำรวจมาถึงแล้ว เจ้าหน้าที่คะ ผู้หญิงคนนี้ค่ะที่ลักพาตัวเด็ก แล้วยังไม่ยอมรับด้วยค่ะ พาตัวเธอไป และเด็กนั่นด้วย เจ้าหน้าที่คะ ฉันไม่ได้ลักพาตัวเด็กนะคะ ขัดขืน พอไปถึงสถานีตำรวจ เดี๋ยวก็รู้กัน พาตัวเธอไป แล้วก็ชายคนที่โทรไปแจ้ง รบกวนมากับพวกเราด้วยครับ เราจะต้องบันทึกการสอบสวนไว้ บอกความจริงได้ลดโทษ ปฏิเสธเจอโทษหนัก เอาละ บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ได้ลักพาตัวเด็กจริงๆค่ะ คุณเจ้าหน้าที่ ยอมรับผิดมาดีกว่า พวกเรารู้ข้อมูลเด็กแล้ว บอกความจริงเรามาเถอะ รอดูไปเรื่อยๆเถอะ คุณโดน่า รับน้ำไหมครับ คุณไม่จำเป็นต้องโมโหเพราะคนพวกนั้นเลยนะครับ ขอบคุณค่ะ ดิฉันขอบอกว่าอย่าปล่อยตัวเธอไปเชียวนะคะ การลักพาตัวเด็กเป็นการกระทำที่ไม่สมควรยกโทษให้เด็ดขาด รับทราบครับ พวกเราจะไม่ปล่อยเธอไปครับ เราได้รับการยืนยันจากครอบครัวเด็กแล้วครับ เขาเป็นเด็กที่มาจากตระกูลวิลสัน ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองนี้ วิลสัน หัวหน้าใหญ่ของบริษัทเรานี่ ใช่ครับ ประเดี๋ยวเขาก็จะมาถึงที่นี่แล้ว ว่าแต่คุณโดน่าครับ ผมขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ ผมชอบคุณมากเลยนะครับ สวรรค์โปรด อย่างกับถูกลอตเตอรี่แน่ ฉันมั่นใจว่าฉันจะต้องได้ตัวแสดงนำในละครแน่ๆ อ่ะ ใครอยากได้ลายเซ็นคะ เอาปากกามาเลยค่ะ เยี่ยมไปเลย ขอบคุณคุณโดน่ามากเลยครับ คุณโดน่านี่ใจดีจัง ไม่เห็นเหมือนกับที่ข่าวลือบอกไว้เลย คุณเจ้าหน้าที่คะ ขอฉันเจอเฮนรี่ได้ไหมคะ เด็กตัวเล็กๆคนนั้นนะคะ ในเวลาแบบนี้ เธอยังคิดถึงเด็กคนนั้นมากกว่าตัวเองอีกเหรอเนี่ย นี่ หยุดนะ หยุด พี่สาวฮะ เฮนรี่ พี่ฮะ ผมกลัว ผมอยากอยู่กับพี่ เฮนรี่ ไม่ต้องกลัวนะ มานี่มา อย่ามายุ่งกับผมนะ ปล่อยพี่ผมไป ผมต้องการพี่ผม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตึก ตึก ใครกล้าดี มามีเรื่องกับคนในตระกูลวินสัน เฮนรี่ หนูไม่เป็นไรนะลูก นั่งยองๆ ไม่ต้องกลัวนะ ท่านประธานมาแล้วเหรอคะ โชคดีที่ฉันเจอตัวพวกค้ามนุษย์ในบริษัทของเรา ไม่งั้นเฮนรี่คง ขอบใจนะ ยินดีค่ะท่านประธาน มันเป็นสิ่งที่ฉันควรทำค่ะ เธอเป็นพวกค้ามนุษย์เหรอ ไม่ใช่นะคะ พวกคุณทุกคนเข้าใจผิด จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆใช่ไหม จะต้องจนตรอกก่อนเหรอ งั้นรอดูได้เลย ฉันเอาเธอเข้าคุกแน่ ใจเย็นๆก่อนค่ะท่านประธาน ดิฉันดูไม่ออกเลยค่ะ ว่าผู้หญิงแบบนี้จะมาออดิชั่นที่บริษัทเรา ออดิชั่นเหรอ ตลกสิ้นดี งั้นฉันจะไปเลือกพวกอาชญากรมาเป็นนักแสดงได้ยังไงกัน เจ้าหน้าที่ ผู้หญิงคนนี้ต้องได้รับโทษอย่างหนักนะ ท่านประธาน ไว้ใจได้เลยครับ เราจะไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ตายแน่ๆ โดดลงแม่น้ำหวงเหอ ก็ลบความเข้าใจผิดนี้ไม่ได้ ไปเถอะ อายุยังน้อยๆ ไม่รู้จักทำตัวดีๆ ไปกินข้าวแดงในคุกเถอะ นี่ พวกเธอยืนนิ่งกันทำไม ไม่เห็นเหรอว่าเฮนรี่เขากำลังโมโหอยู่ ไม่นะ ไม่ใช่แบบนั้น ไปเถอะ พวกเธอปล่อยมือพี่สาว เวียนหัวจัง ล้ม ตึง เฮนรี่ เฮนรี่ เป็นอะไรหรือเปล่า เธอทำบ้าอะไรเนี่ย หลบไปนะ อย่าแตะต้องตัวเขา ผลัก โอ๊ย เป็นเพราะเธอคนเดียว ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ เฮนรี่ก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก ไม่ใช่นะคะ ท่านประธาน เข้าใจผิดแล้วค่ะ ช่างเถอะ รีบเรียกรถพยาบาลสิ พวกเธอยืนทำอะไรกัน ไม่เห็นเหรอว่าท่านประธานกำลังโมโหหรือไง เอาเธอเข้าคุกเดี๋ยวนี้ มานี่ ไปเร็ว เฮนรี่ หนาวจัง หิวด้วย หญิงสาวสดใสแบบฉัน จะไม่มาตายในที่แบบนี้ใช่ไหม โดนเข้าใจผิดยิ่งกว่าเต้าเอ๋ออีกนะเนี่ย ตึก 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 นั่นใคร พี่ครับ เฮนรี่ มาทำอะไรที่นี่ แล้วเข้ามาได้ยังไงเนี่ย เป็นไงบ้าง มาคนเดียวเหรอ ขอโทษครับ ผมมาสาย นี่นายทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เธอคงลำบากแย่สินะ ผมมาช้าไป ไม่เป็นไรหรอก แค่เฮนรี่ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ก่อนหน้านี้ผมต้องขอโทษด้วย เป็นเพราะผมวู่วามมากไป ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ นายพูดไรน่ะ เป็นวิธีการพูดจาของคนชั้นสูงสินะ เอาเถอะ เอาเถอะ ถึงแม้ฉันจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ว่าฉันให้อภัยนาย เธอไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าผมคือใคร รู้สิ คุณคือพ่อของเฮนรี่ เป็นญาติของประธานบริษัท เหมิงจาเหยิน ฉันพูดถูกใช่ไหมล่ะ เออ เธอจำผมไม่ได้จริงๆด้วย ดูเหมือนว่าคุณจะลืมผมไปแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ พ่อครับ รีบพาพี่เขาออกมาเถอะครับ ได้ยินไหมคุณตำรวจยังไม่รีบปฏิบัติ ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ หา เออ ครับ ครับ ยังยืนนิ่งอยู่ได้ รีบปล่อยสิ เรื่องวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ไม่งั้นฉันต้องโดนเข้าใจผิดไปจนตายแน่ๆ คุณก็พูดเกรงใจเกินไป นี่เป็นสิ่งที่ผมควรทำ เฮนรี่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ เมื่อกี้ทำฉันตกใจแทบแย่ เขาคลอดก่อนกำหนด ร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรง เวลาโมโหหรือว่าอารมณ์ขึ้นนิดหน่อย เขาก็จะเป็นลม ขยี้ ผมไม่อนุญาตให้ใครหน้าไหนมารังแกพี่สาวของผม โอเค เฮนรี่ พี่ครับ อย่าเพิ่งไปนะครับ ผมอยากกลับบ้านพร้อมพี่ หยุดดื้อได้แล้ว เธอรบกวนพี่เขามามากแล้ว กลับบ้านกับพ่อเถอะ ถ้าเกิดไม่สบายอีกจะทำไง ผมอยากอยู่กับพี่สาว อย่าร้องเลย ไหนลองพูดมาสิ ถ้าเกิดเป็นลมขึ้นมาจะทำยังไง งั้นพ่อกับผมไปบ้านพี่สาวด้วยกัน บ้านพี่สาวดีมากเลย แบบนี้จะได้ไหมครับ พยักหน้ารัวๆ